อะไรอ่ะ
โอ้โห ต้ม
ต้มอะไร
ต้มเล้งพี่น้อง กับลาบอีหยังเนี่ย
ลาบปลาดุก
ลาบปลาดุก
ปาดพี่น้อง
ปลาดวนฟากปลาดวนลาบมาก
แซ่บๆได้ลาบปลาดุก
เขียเขียคืน
บักเขียคืนพี่น้องกับอ่า
กับผัก
มากินข้าวมื้อนี้
ผักหนอก
หลังจากที่บ่ได้ถ่ายคลิปให้เมืองตะหมกโดนพี่น้อง หลังจากที่เอ่อ
ต่อน้ำกัน
ตาหน่อย ล่าซื้อขามาแล้วก็มาเฮ็ด งานเฮ็ดการ ถ่ายคลิปถ่ายนั่นให้พี่น้องเมืองคือเก่าหั่นละ
ไม่ได้บ่ได้
กับปูกับยายำได้บ่ล่ะคุณยายเคี้ยวได้ไหม
เกี่ยวได้ไหมคุณยาย
เคี่ยวเอาเคี่ยวนิดหน่อย
ค่ะ
อืม
กินกับอะไร ปน
กินกับ
ลาบปลาดุกโอ้
ลาบปลา
กินลาบปลาดุก
ลาบปลา
ลาบปลาดุกพี่น้องกับต้มเร่ง ต้มเร่งกะนี่ กระดูกอ่อนๆพี่น้อง กระดูกมันแล้วมันได้แหนนะนะพี่น้องความหมาย กะ โอ้โหสุดยอดกับแก้ม ต้มเล้งต้มแซ่บ
นี่เบิดทุกอย่าง
ทุบพริกดิบใส่น้ำก็แซ่บเด้อพี่น้องแต่ว่าปลาด่วนเรา
หัวหอมหัวหอม
กี อ๋อขัวหอมแล้ว
หัวหอมกับ พริกแห้ง
ครับผมมา สมาชิกเขาอาจสิบ่
สีน้อยอ่ะ
สิหน่อยเนี่ยเพราะว่าลุงเวทก็ เออ
เป็นวิน
เป็นวินเป็นลม วินเวียนศีรษะ ลุงใดก็เออ
รุ่นใดก็สะแมะสะมะ
ลุงใดก็หลังจากที่งานบวชตะหน่อยแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ เปลี่ยนไปเป็นคนละคนครับ เดี๋ยว
ไปทายเป็นมึง
เออ
เพิ่นจะเขียนกับไปทายเป็นมึงแน่
กะ เออ
แฟนครับอยากเขียนลุงใด
ลุงใดกับบ่แม่นสภาพเก่าครับผม แต่ว่าตอนงานเพิ่นก็สิบ่กินถ้าเพิ่นเซากินแล้วก็คือเซากินไปเลยนะพี่น้อง แต่ว่าถ้ากินแล้วก็คือ
ต้องเผื่อบ่
กินหนักกินข้าวกินปลาบ่ได้ กะ
กินได้แต่อันเดียว
นี่เออครับผม แต่หน่อยนี่
ข้าวว่าอะไร
ช่วงนี้ก็บ่หิวข้าวแลงปานใดเพราะว่ามันติดมาจากวัด
แต่ว่าเคย
เอ้ยปวดขาบัดนี้
ยายทำได้อ่ะยาย
ตาได้แล้วบ่
อืม
ได้
มากินข้าวนำกันแฮน กระดูกเล่ง
เขา
ปะนวนเก็บ พวกกระดูกพวกขาหมูที่ตาหน่อยมักไว้ใส่ช่องฟรีซไว้อืมเดี๋ยวตาหน่อยสิต้มเอ่อพะโล้ให้
ไว้ถ้าต้ม
กินแต่ว่าตาหน่อยถ้าต้มต้องใช้ระยะเวลาโดน
ใส่เวลา
เพราะว่า สิมาต้มแบบกินเลยตาหน่อยบ่เอาเพราะว่ามันบ่ได้ รสชาติของ
มันเปีย
สูตรของตาหน่อยนะ มากินข้าวนำกันครับผม เอาออกจากตู้ฟรีซก็ได้บี
แม่นเจียงสิบ่แข็งครับ
อืม มันมันแข็งเนี่ย โอ้ยเจ็บขา
ยาวไว้นั่นแหละยาวนวดนะ
กินกินเลยลูกกินได้ซื้อกินนะ
กินแล้ว
เป็นคนหรือกินข้าวแลง
อืม
ผันอยู่บ้านผันหิวเข่า
มันออกมาคันบ่ค่อยอยากเด้
อืม
เปื่อยดีค่ะ
มันหยันบ่เปื่อย
อืมเปื่อยครับ
ต้มของวันมันหยันบ่เปื่อย
หมู่บ้านก็พอดีเลย แบบ
เขาพอดีบ่เบื่อ
หึ พอดีกระดูกมันเปื่อยความหมู่บ้าน
บ่คันเขาหลายไม่เวทก็บ่มักบัด
โอ้ย ปวดแข้งปวดขา
พวกมีน้ำ
ว้าย เป็นยังไงแล้วคือเอี่ยมดูแท้
อืม เอาเสือเอื้อเอาเสือเอื้อ
เราไปลักไข่ผู้ใด
ว่ามันเอี่ยมจะเออ
เอา ไปลืมมัน เฮ็ดได้เนาะมัน
ลืม
บ่ได้เฮ็ดโดนลืมข้าว
เปิดประตูออกให้น้องนี่น้องย่าง
เงินเช้าวางสิล่ะ หูเขาก็จังหมอได้ดี เพราะว่าสิเฮ็ดอัน ซูชิปลา ซูชิปลา
ซูชิปลา
แม่น
ปลาหยัง
ปลานิ่น
ไม่หันละลูกมากินข้าวกัน
โอ้ยแซ่บแซ่บ
เจ้าสิลงบ่มื้อเช้า
อืม
ลงบ่
ลงลง มาเฮ็ดให้เมืองเลยเด้อ
เออ
หลักก็ออกมาพี่
มาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเมืองเนี่ย
เอาเหรอแม่ ว่าปลาอะไรตัวโลกปลานิ่นสี่ตัวถ้าปลา นวลจันทร์
เอ็ดเบิดนี่ล่ะ
ไปใส่แหจ้ะบ่ เป็นไง ทำบอก โอ้ยเอิ้นตะข่อยเนาะลุงไหนเอ้ย ลาบอล หมู่บ้านเนี่ยนะก็บอกก่อน
เขาเที่ยเขาแลกน้ำกันพี่น้อง
แรง
แซ่บๆ
เอิ้นเจ้าหางแบนแบนก็ใส่แล้วมัน ไปอาบน้ำ
ต้มเล้ง ราบปลาดุกอืมราบปลาดุกเป็นน่ากินมากเลยเนาะ สุดยอดเลย สัตว์กับบักเขียบักเขียหืนบ้านเฮานี่
อย่าคืนเป็นตะนายเลยผักนอก
บักเขีย บักเขียบักเขียเหลืองนี่ตะหน่อยมากมากเลย
มะเขือ เดี๋ยวคืน
เยอะขึ้น
กินกับลาบปลาดุก อืม
คืนสุดยอดเลยคืน
กับผักหนอกบ้านเฮา
มื้อนี้พ่อเวทอันอยากตำมันกล้วย
เอาแซ่เอาแซ่น้ำปลาไว้ก็แห้งแซ่บเด้อมันยังกรอบ
ถูกแจ้น้ำปลา
อืม
ใส่เกลือไม่เอา ทุบใส่เกลือ
หือ
มันคืนนี่ทุ่มนี่แซ่บ
โอเคพี่น้องคลิปสั้นๆเนาะมื้ออื่นจังสิ จัดเต็มให้พี่น้อง เนาะ มื้อนี้ก็ถ่ายคลิปสั้นไปก่อนกินข้าว อาจสิบ่เพียบพร้อมสมาชิกเฮา เนาะขอบคุณหลายๆที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้แม่มะลิ ช่องแม่มะลิ ตาหน่อย เนาะครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผม
ค่ะ